เมืองซัปโปโรนะครับเป็นศูนย์กลางความเจริญของเกาะ hokkaido ครับทุกคนเป็นหนึ่งในเมืองที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่ของประเทศญี่ปุ่นนะครับเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อย เนี่ยเชื่อไหมครับว่าซัปโปโรเนี่ยมีประชากรเพียงแค่ เจ็ด คนเท่านั้นเองนะปัจจุบันซัปโปโรเนี่ยมีประชากรถึง สอง ล้านคนแล้วนะครับถือเป็นเมืองใหญ่อันดับ ห้า ของญี่ปุ่น และซัปโปโรเนี่ยเป็นเมืองแลนด์มาร์คเป็นเมืองจุด station จุดพักผ่อนของใครก็ตามที่จะมาเที่ยวที่เกาะ hokkaido นั่นเองนะครับ อี พี นี้นี่ครับเดี๋ยวเราจะกลับเข้าเมืองซัปโปโรกันนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูโรงแรมของเราในคืนนี้นะว่าดีหรือเปล่านะครับเพราะว่าเราจะนอนกันที่นี่ที่เดียวเลย สาม คืนนะครับทุกคนจากนั้นเนี่ยจะพาเพื่อนๆไปรีวิวร้านบุฟเฟ่ปิ้งย่างเนื้อวากิว เอ ห้า แล้วก็ขาปูรวมถึงซีฟู้ดแบบจัดเต็มนะครับบอกเลยว่าร้านนี้เป็นร้านดังของ hokkaido เลยนะครับทุกคนแล้วไฮไลท์ที่สำคัญของทริปการท่องเที่ยวในวันที่ สอง ของพรุ่งนี้นะครับก็คือการปล่อย free day นั่นเองไปดูว่า free day ที่เขาปล่อยให้เราเที่ยวเองเนี่ยจะมีที่ไหนน่าสนใจบ้างและที่สำคัญเลยคือพ่อพ่อแม่แม่ของเราถ้าไปเที่ยวเองเนี่ยไปยากกันหรือเปล่านะครับปิดท้ายด้วยการพาเพื่อนๆไปช้อปปิ้งย่าน Tanukikoji นะครับย่านช้อปปิ้งชื่อดังของเมืองซัปโปโรนะกับ อี พี ที่ สอง ของพวกเราในทริปเที่ยวฮอกไกโดกับทัวร์ หก วัน สี่ คืนกับ iTravel Center ครับ
ตอนนี้เรามาถึงโรงแรมที่พักเราเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ ชื่อโรงแรมเมอร์เคียวนะ
โอ้โฮ อยู่ในย่านที่แบบว่าอลังการงาน
ใช
สร้างมากครับ
่ คือย่านแสงสี
เป็น
ย่านร้านอาหาร ย่านของกินเนาะ ย่านช้อปปิ้งอะ เอาง่ายๆนะ
ใช่ ไป เดี๋ยวเราไปเช็กอินเข้าที่พักกันก่อนนะ
โอ๊ย หนาว
อยู่ <chuckles>
อยู่ข้างนอกนานไม่ได้ โอ๊ย รอสันติดเราเลยนี่
อืม
โอ๊ย ดีมาก
โอ้ โอ้ เออ จริงเนาะ
อ่ะไป
รอสันติดเลย ไปครับ
เดี๋ยวเราจะไปกินปิ้งย่าง
โรงแรมโคตรดีอะทุกคน โคตรดีแบบตะโกนเมอร์เคียวอะนะ
มาก
เป็นโรงแรมสี่ดาวนะครับ นี่ถ้าจ่ายเองมันต้องมีถึง สามถึงสี่พันนะจ๊ะ
สามสี่พัน ใช่
โอ้โฮ ห้องใหญ่ด้วยครับไม่
โอ้ยห้องดีแล้วนอนนี่สองสามคืนน่ะ
เอ๊ย ไม่ใช่ห้องรูด้วยนะจ๊ะ
ใช่ อ่ะ
อุ๊ย เลิศน่ะ
อ่ะ เอาเข็นกระเป๋ามาดันประตูก่อน เข้ามาดูในห้องกันนะเพื่อนๆว่าเมอร์เคียวโฮเทลเป็นยังไงบ้างเนาะ พอเข้ามาปุ๊บก็นี่เลย อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นพวกชั้นวางของเนาะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าอยู่ข้างๆ ตู้เซฟมีให้ แล้วก็มี อ่า กระจกบานใหญ่นี่เอาไว้ส่องเวลาเราแต่งตัวเนาะ
จริงเหรอ
ห้องน้ำ
ใหญ่โตครับ ดี
มีอ่างด้วยนะจ๊ะ อ่ะ เธอนอนแช่ได้เลยวันนี้เต็มที่ ห้องชักโครกเนาะ ซึ่งญี่ปุ่นก็แน่นอนอยู่แล้วชักโครกเขาเป็นระบบแบบมีที่ฉีดนงฉีดน้ำเพลินๆเล่นทั้งวันเลย
เพลิน ๆเพลินเขาเขาชอบ
มีไดร์เป่าผมใช่ไหม
อือฮึ ชุดนอน
แล้วก็มีพวกผ้าเช็ดตรงเช็ดตัวมาปกตินะคะ พอเข้ามาในห้องจ้ะ วันนี้เราเป็นเตียงเดี่ยวสองเตียง
ดีครับ คือห้องอย่างที่เห็นน่ะ ก็เรารู้กันเนาะว่าญี่ปุ่นน่ะ การจะได้ห้องใหญ่เนี่ยยาก แล้วเนี่ยถือว่าเป็นห้องใหญ่แล้ว เพราะว่ากระเป๋าก็คือเนี่ยทุกคนมาเต็มแล้วก็สามารถเปิด เปิดได้นะ ถ้าถ้า
อืม
ถ้าเราจะเปิดกันตรงนี้เนาะ
มีพื้นที่ตรงนี้เปิด
มีพื้นที่เปิดเนาะ แล้วก็เตียงมีสเปซไม่ได้แบบแน่นๆติดๆกันนะครับเนาะ
ใช่
มีทีวีมาให้
อืม
ปกติแหละที่นี่ที่ญี่ปุ่นมีหมดเนาะ มีโต๊ะนั่งทำงาน โต๊ะนั่งเล่น โต๊ะกินขนมก็
กาน้ำร้อนมีให้เนาะ แก้วน้ำมีให้เยอะมาก และที่สำคัญ วิว
อ๋อ
นี่
ก็โอเคฮะ วิวก็ยังพอเห็น
ก็แสงสีอ่ะ
อ่า พอเห็น เห็นเลยแหละ
เนี่ยว่าดูสิเพื่อนๆว่าย่านเราที่เราอยู่อ่ะ ย่านแสงสีย่านแบบว่า
ของกิน
ใช
ต่างๆ
่
บาร์เหล้า บาร์ผู้หญิงอะไรเอ้ย
นะ เอ้ยเอ้ ยเดี๋ยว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 
นะ โอเคฮะ ครบครบ ครบครันครับ ข่าวดีฮะทุกคน เราจะอยู่ที่นี่สองคืน ติดกัน แล้วคืนที่สามเราจะย้ายอีกที่หนึ่ง และคืนที่สี่กลับมานอนที่นี่ฮะ
กลับมาที่เดิม ใช่
เท่ากับว่าเราจะได้อยู่ที่เนี่ย ทำความคุ้นเคยกับที่นี่ รวมถึงมีโอกาสที่จะได้เดินเที่ยวแถวนี้ถึงสามคืน
ถูกต้อง
อ่า
เดี๋ยวคืนนี้เราจะพาเพื่อนๆออกไป survey กันรอบแรก
เล็ก
เล็กๆก่อน เพราะว่าเราเดินทางมาเนอะวันนี้
ๆ อืม
แล้วเดี๋ยวอีกสองวันก็จะค่อยๆแบบว่าพาเดินรอบๆไปเรื่อยๆ
อ่ะ เดี๋ยวจะพาไป อย่างแรกเลย จะพาไปกินเนื้อย่าง
ต้อง ซึ่งเขาบอกว่าร้านนี้ถ้ามาซัปโปโรต้องโดน พลาดไม่ได้เด็ด
อืมเป็นหนึ่งในร้านเด็ด ร้านแบบที่เป็นบุฟเฟ่เนื้อวากิว
อ่า
เอ ห้า ฮะ
เอ ห้า รวมไปถึงขาปูยักษ์นะ ไหนจะอะไรนะซีฟู้ด เดี๋ยวไปดูว่า เอ้ย มันจะสมคำล่ำลือหรือเปล่า แล้วก็ตอนนี้หิวมาก
ไป
แล้วคิดดูอยู่ย่านแสงสีขนาดนี้
อืม
จะมานอนในห้องมันมันไม่ใช่ละ
ใช่เลยฮะเดี๋ยวเราส่งคุณก๊อฟนอนแล้วเดี๋ยวผมจะไปเที่ยว
มันไม่ใช่ ไปไหน ไปไหน
บันนี่เกิล บันนี่เกิล ยอมแล้ว ยอมแล้วบันนี่เกิล
นอนอยู่ห้องเลย อย่าเข้าไปกินเนื้อย่างเอง นอนอยู่ห้องไม่ต้องปรุงต้องไปไหนแล้ว
<laughs> ไปบันนี่เกิล
วอนนะ
ร้านที่ทัวร์เขาจะพาเราไปกินในวันนี้นะครับชื่อว่าร้านซีฟู้ดบุฟเฟ่นันดะนะครับร้านบุฟเฟ่อาหารทะเลขาปูเนื้อวากิว เอ ห้า ชื่อดังของเมืองซัปโปโรเขานะครับตัวร้านเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากโรงแรมเมอร์เคียวของเรานะครับเพื่อนๆจะบอกว่าอยู่ข้างหลังโรงแรมเลยก็ว่าได้นะฮะเดินไปแค่เพียงสี่นาทีเท่านั้นเองก็ถึงแล้วนะครับ
เพื่อนๆ ตอนนี้เราพาเพื่อนๆมาอยู่กันที่ร้านนันดะ ซึ่งเป็นร้านดังของซัปโปโรเลยนะจ๊ะ
เป็นร้านบุฟเฟ่เนื้อย่างขาปูซีฟู้ดโอ้โห
จะบอกว่า
เยอะมาก
เมื่อกี้ไปเดินสำรวจมาแล้ว โอ้ ว้าวมาก เฮ้ย ดี เดี๋ยวจะพาไปดูไลน์เขาว่าอาหารเขามีอะไรบ้างเนอะว่ามันน่ากินน่ามาหรือเปล่า ไปดูกัน เพื่อนๆมาถึงตรงนี้ก่อนเลย ปูตัวใหญ่มาก
แบบสดๆเลยนะ แบบสดๆนะ
อยากจะยกขึ้นมาเลยอะ
โอ้โห
ใหญ่เบิ่มๆอะไปดูลายเนื้อกัน
ตรงนี้จะเป็นลายเนื้อหมูไก่นะครับ โดยเฉพาะเนื้อเนี่ยเขามาจัดเต็มเลยทุกคน
ใช่
มีวากิว เอ ห้า เลยครับผม
สุดปัง
วากิว เอ ห้า แล้วก็เนื้อต่างๆนะ รวมถึงเนื้อพิเศษที่เป็นเนื้อ อันนั้นเป็นเนื้อจากนันดะอ่า
สวยมากเลยอะ
เนื้อ original นันดะด้วยนะครับแล้วก็โอ้โห
อ่ะ
เยอะมากทุกคนดูลายเนื้อแล้วก็ชิ้นของเนื้อเนี่ย
กิน
โอ้โห คุณดูเดี๋ยวมันแทรกขนาดไหนคุณ อันนี้ก็จะเป็นพวกหมูคล้ายๆหมูเกาหลี
อ่า อ่า ประมาณนั้นหมว
เป็นหมักหลายๆอย่าง หมักซอสส้มนะครับหมักพริกไทยดำ
มีหมักหลายหลายซอส
อ่า จะบอกว่าเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่ามีภาษาไทยกำกับ
เฮ้ยจริงจริงตอนแรกเราก็ยืนงงในดงเนื้ออยู่แต่ว่ามันมี
อันนี้ มีภาษาอะไรกำกับหมดเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปแบบกังวลว่าอันไหนฉันกินได้กินไม่ได้รวมถึงหมู่ไก่เขาก็จะมีสัญลักษณ์ของเขาแต่
ง่าย ใช มีแบบเสียบไม้ด้วยนะ
แต่ไก่นี่จะมีอยู่แค่ไม่กี่เมนูต้องบอกอย่างนี้นะบอกอย่างนี้นะ
ใช่ส่วนใหญ่เน้นเน้นเนื้อเนาะอ่ะไปโซนนี้ก็จะเป็นโซนน้ำจิ้มแล้วเพื่อนๆดูมีน้ำจิ้มซีฟู้ดซึ่งตอนที่เรามาถึงอ่ะพอเราจ่ายเงินเรียบร้อยเขาจะมีพนักงานนะน่ารักมากพาบอกว่าเขามีลายอาหารอะไรบ้าง
อืม
แล้วเขา
เป็นเรียกว่าเหมือนไกด์แล้วกัน
เออ งงมากใช่
reception ไหม อะไรสักอย่างพนักงานต้อนรับ
พามาดูเลยแล้วก็บอกเขาก็ย้ำว่าเนี่ยน้ำจิ้มไทยเขาก็เรียกไทยเลยอ่า for for Thai people เลยก็พูดอย่างนี้เลยอ่าเลิศ
มามาดูเลยนะ น้ำจิ้มไทยไทย อ่า ไทยซอสเลยเออเนาะแล้วก็จะมีแบบนั่นขาปูนะ
ขาปูทอดเทมปุระนะจ๊ะดูขาดูขา
ขาปูโอ้โหดู
อ่ะไปต่อ
อลังการมากนะทุกคนก็โอเคไม่ต้องห่วงเรื่องซอสไม่ต้องเตรียมมานะครับเพราะว่าน้ำจิ้มแจ่วก็มีเห็นไหม
อ่ะ <laughs> แจ่วอีสานด้วย
น้องพรหยิบหยิบน้องพรมาดูน้ำแจ่วไม่แจ่วแอโร่ก็มีนะแจ่วเอโร่ก็มา
<laughs> เนี่ย คนไทยมาเยอะอันนะเห็นไหม
อ่ามามาพริกพริกแห้งมานะมาพริกไทยมาทุกอย่างมานะ
เลิศปะล่ะ อะไรมาหมด อ่ะ
เออ
คราวนี้มาดูลายซีฟู้ดลายซีฟู้ดก็เบิ่มๆไม่แพ้กันมา
แน่น นะ
อันแรกเขากำลังจะมาเติมเขามาเติมอาหารเรื่อยๆแล้วเติมเร็วมากอันแรกก็คือหอยนางรมซึ่งก๊อฟเลงอยู่ฝาเท่านี้
หอยนางรมหอยนางรม ใหญ่มากนู่นไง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 นู่นมา
ฝาเท่าหน้าก๊อฟเลย ไอ้นั่นมันไอ้นี่เป่าฮื้อ
อ๋อเป่าฮื้อมีเป่าฮื้อด้วยอ่ะ
มีเป่าฮื้อด้วยนะ หอยเชลล์ตัวใหญ่มากกุ้งเพื่อนๆดูกุ้งดินี่ตัวไม่ใช่แบบไม่ใช่กระจิบกระจ้อยนะตัวใหญ่มากเท่าหน้าก๊อฟเลยค่ะเปลือกเท่าหน้าก๊อฟเลยเพื่อนๆใหญ่มากอะต่อสารพัดหอยเนอะแล้วก็ที่นี่เขาจะขึ้นชื่อเรื่องบุฟเฟ่ขาปูสามชนิดเลยก็เนี่ยอันที่หนึ่งอันนี้ปูทาราอ่าปูหิมะ
นะ ไม่ไก่กา อ่ะขาปูทาราบะนะครับ ขาปูหิมะนะฮะ
ทำไมเรารู้ล่ะมีชื่อไทย
พอเขาเขียนชื่อไทยบอกฮะ
แล้วก็ปีปูหินอันนี้จะเป็นโซนปูสดอ่ะแล้วเขาก็มีโซนถ้าใครไม่กินสดจะเอาไปปิ้งเองก็ได้หรือหรือให้เขาคลุกมาให้แล้วเขาก็ทำมาแล้วโซนนี้จะเป็นแบบคลุกแล้วอ่ะก็จะสารพัดปูเนาะยังยังไม่หมดมีโซนพวกข้าวปั้นพวกมานี่มาต่ออ่ะแวะขนมก่อนแวะขนมก่อน
อ่าก็มี อืม นะ อ่ะ ขอแวะนิดนึงเอาเป็นว่าเป็นขนมนะ
สารพัดเลย
มีอยู่ประมาณสักเอ่อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้เยอะเยอะ
สิบกว่าชนิด นะฮะ
น่ากินทุกอันเลยสำคัญมากนะเยี่ยม
เนาะ แน่นอนว่าโซนโค้งโซนข้าวโซนสลัดมีนะแต่ขออนุญาตข้ามนะ
อ่า
โซนสลงสลัดอะไรทุกอย่างคือมีนะอ่า
มันทั่วไปอะเนาะ แล้วก็โซนเนี่ยข้าวปั้นซึ่งเพื่อนๆก็ก็ไม่ใช่สายข้าวปั้นจ๋าเนาะอาจจะเรียกผิดเรียกถูกแต่เป็นว่าเพื่อนๆดูจากรูปในกล้องแล้วกันนะว่าแบบเนี้ย
อืมมากันเต็มอ่ะ
เออปลาหลงปลาไหลไข่อะไรนะหอยเม่นไข่เม่นเขาเรียกอะไรอะอูนิอะอูนิอะเอื
อืม อ
อ
ม
เนี่ยเพื่อนๆดูดิ
มากันเยอะมากเป็นเซตก็มีนะครับเนาะ
จะกินยังไงหมดก่อนที่รักถ่ายอินเสิร์ตนะครับ
ทำไมไปไหน
เขาจะไปตักแบบ <laughs>
โอเคไปเลยครับผมไปเลยฮะ
จัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับมื้อนี้นะครับพูดจริงๆนะนี่อาจจะเป็นมื้ออาหารที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยไปทานมากับทัวร์เลยก็ว่าได้นะครับสายเนื้อแบบเราสองคนเนี่ยคือฟินม มากๆนะครับเพื่อนๆเนื้อวากิว เอ ห้า ในตำนานเนี่ยละลายในปากจริงๆอย่างที่เขาว่ากันเลยนะครับทุกคนแล้วที่บอกว่าวากิวเนี่ยที่มันมีมันแทรกเยอะๆแบบนี้เนี่ยกินมากๆแล้วจะเลี่ยนงานนี้เนี่ยที่ร้านเขามีซอสบาร์บีคิวแบบไทยมีจิ้มแจ่วมีน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มญี่ปุ่นให้เรากินกันแบบวนไปแบบไม่มีเลี่ยนเลยนะทุกคนมีแต่กินเท่าไหร่เนี่ยมันก็ไม่อิ่มนะครับงานนี้นะสำหรับคนที่ไม่ใช่สายเนื้อเนี่ยก็ไม่ต้องน้อยใจนะครับเพื่อนๆเพราะจริงๆแล้วนะครับร้านนันดะเนี่ยเขาเป็นร้านซีฟู้ดอยู่แล้วนะครับครูก๊อฟเนี่ยเขากินแต่ซีฟู้ดจนลืมเนื้อผมไปเลยดูหน้าเธอเด็ฟินไปเลยดูนั่นชอบความใส่ใจที่เขามีป้ายแปะไว้ในทุกเมนูนะครับทำให้เราเนี่ยไม่ต้องกังวลว่าเราจะหยิบอะไรผิดหรือว่าไม่รู้ว่าวัตถุดิบที่เราจะกินเนี่ยเป็นวัตถุดิบอะไรนะครับแอบไปดูราคามานะครับร้านนี้เนี่ยถ้าเรามาเองเนี่ยตกแล้วเนี่ยจะอยู่ที่หัวละ สองพันสี่ร้อย บาทถึง สองพันห้าร้อย บาทต่อคนนะครับสำหรับร้านอาหารนันดะร้านนี้เนี่ยในทุก plan ทริปของ iTravel Center เนี่ยเขาจะจัดมาให้เราพามากินร้านนี้อยู่ในแพ็กเกจเที่ยวในทุกทริป route ทัวร์ของ hokkaido อยู่แล้วนะทุกคนเพื่อนๆที่มา hokkaido ในรหัสทัวร์ เจ เอ็กซ์ เจ เจ็ดสิบเอ็ด เจ เอ็กซ์ เจ เจ็ดสิบสอง เจ เอ็กซ์ เจ เจ็ดสิบหกถึงแปดสิบ แล้วก็ เจ เอ็กซ์ เจ หนึ่งร้อยห้า รับรองว่าได้อิ่มอร่อยแบบพวกเราแน่นอนนะครับ หลังกินเนื้อย่างร้านนันดะกันเสร็จนะครับเราก็เลยถือโอกาสออกมาเดินสำรวจแถวๆที่พักกันซะหน่อยเนี่ยว่ามีอะไรน่าเดินบ้างเพราะว่าน้องไกด์เนี่ยเขาคุยเลยว่าแถวเนี้ยคือย่านแสงสีนะพี่แล้วก็แถวเนี้ยเป็นย่านช้อปปิ้งที่ดีที่สุดของซัปโปโรแล้วนะถ้าใครยังไม่นอนเนี่ยออกไปเดินเล่นกันได้อะไรแบบนั้นนะครับเขาบอกว่าสายดงสายดื่มเนี่ยเดินไปแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเนี่ยก็จะเจอกับย่านซูซูกิโนะย่านที่เต็มไปด้วยแหล่งบันเทิงที่โด่งดังมากมายแล้วก็มีชื่อเสียงที่สุดของเมืองซัปโปโรนะครับเพราะที่เนี่ยเต็มไปด้วยร้านค้าบาร์ร้านอาหารแล้วก็ร้านคาราโอเกะตู้ปาจิงโกะรวมแล้วเนี่ยมากกว่า สองถึงสามพัน ล้านเลยทีเดียวนะครับ
ชอบอากาศจังเลย หนาวแต่ชอบ
ตรงนี้มีนี่ด้วยมิสเตอร์โดนัททุกคน อยู่
ที่รักบอกว่าอะไรนะ มันรสชาติไม่เหมือนไทยเหรอ
เออรสชาติไม่เหมือนไทยรสชาติมันพรีเมียมกว่าที่รักจริงๆชิมไหม
โอ้ไม่ไหวไม่ไหว ก็เดี๋ยวเราต้องชิมนะ เดี๋ยวก่อนขากลับ
อ่ะอุ้ยตรงนี้มีร้านเดินมาแค่
โอ้ยทงคัตสึ
อ่าเป็นเคอรี่แล้วก็อ่าเป็นแกงกะหรี่แล้วก็เป็นร้านทงคัตสึนะ
อ่าโอ้ยนี่อะไร โอ้ราเมงปะโอ้ยแถวนี้คือร้านแบบติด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 กันเลยเพื่อนเอาจริงนะ
เอออาที่รัก ราเมง
ถ้าใครเหนื่อยใช่ป่ะเที่ยวเหนื่อย ลงมาประมาณร้อยเมตร
ร้อยเมตรเอง
ถึงแล้วถึงของกินแล้ว เลือกเอาเลยเนี่ยย่านเนี้ย
แล้ว Family Mart ก็อยู่ตรงนี้นะฮะประมาณร้อยเมตร
ใช่ ข้างๆเราก็ลอสันเนาะ
ใช่ใช่
ไป
โอ้ดีอ่ะ
โอ้ยแบบย่านดีมาก โอ้ย
นี่มันโคตรได้ feel เที่ยวญี่ปุ่นจริงๆเลย
เพื่อนเพื่อนดูพี่คิดแต่งตัว พูดอีกรอบ
โอ้โหร้านนี้น่ากินอ่ะราเมงอ่ะ
โอ้ยราเมงอ่ะ
ดูดิ น่ากินมากทุกคน
อ๋อ
เสียดายที่เราแบบโคตรอิ่มจาก
ใช่ <chuckles> โห
เอ่อเนื้อย่าง
เนื้อย่างคือโคตรสุด
ดูตอนนี้สามทุ่มกว่าคนกันดูดิ ทุกคนโอ้โหนี่ดูนี่ดูนี่เขาต่อแถวทำอะไรกันไม่รู้ทุกคน
อะไรอ่ะ ร้านอะไรแน่เลยอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
คาราโอเกะเอนเตอร์เทนเมนต์เอ้ยนั่นไม่ใช่นั่นชั้นสอง โห ชอบตรงที่แบบว่า ใส่เสื้อกันหนาวมาจัดเต็มไม่ต้องเคอะต้องเขิน เพราะว่าที่
โอ้ทุกคนจัดเต็มกว่าเราอีก
ที่นี่เขาจัดเต็มมาก
ทุกคนจัดเต็มกว่าเราเยอะ
คือพี่คิดตอนเนี้ยเด่นมาก <laughs> คือทุกคนมองพี่คิดหมดเลย
<laughs>
คนอะไรไม่ใส่เสื้อกันหนาวเขาใส่กันหมดเลย
ไม่มีตังค์ซื้อเสื้อกันหนาวเหรอจ้าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
<laughs>
อ่า ถึงแล้วจ้ะ ดองคีดองคี
จริงๆแล้วนะครับเราตั้งใจจะมาเดินเล่นๆนะครับที่ห้างดองกี้ซึ่งที่ดองกี้เนี่ยเขาเปิดแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสำหรับที่นี่นะแต่เดินมาได้แค่ ห้า นาทีก็พบว่าจริงๆแล้วนะครับห้างดองกี้เนี่ยตั้งอยู่บนถนนชื่อดังคือย่านถนน Tanukikoji พอดิบพอดีเลยทุกคนซึ่งเจ้า Tanukikoji เนี่ยคือย่านถนนช้อปปิ้งชื่อดังที่สุดของเมืองซัปโปโรนะครับเป็นย่านที่ไม่ว่าจะฝนตกแดดออกหรือว่าหิมะตกยังไงก็ตามเราจะสามารถช้อปปิ้งที่นี่ได้เพราะว่าที่เนี่ยจะมีหลังคาคลุมอยู่ตลอดทั้งเส้นเลยโดยความยาวของถนนเส้นนี้นะครับเขาจะยาวประมาณ เก้าร้อย เมตรนะครับเกือบหนึ่งกิโลนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามากันสามทุ่มแล้วนะทุกคนร้านค้าต่างๆบนถนน Tanukikoji เนี่ยเขาก็ปิดกันหมดแล้วนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะปิดกันตอนสองทุ่มครึ่งนะครับแต่ก็ไม่ต้องคิดมากนะครับทุกคนเพราะว่าเราอยู่ที่นี่กันอีก สองถึงสาม คืนแล้ววันพรุ่งนี้เนี่ยก็เป็นวัน free day ด้วยนะครับทุกคนเนี่ยสามารถออกมาเที่ยวกันได้อย่างอิสระอยู่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาเดินถนนนี้ทั้งเส้นแล้วก็รีวิวให้ดูว่าในแต่ละเส้นในแต่ละล็อกเนี่ยเขามีอะไรขายบ้างนะครับซึ่งตอนนี้เองนะครับทำให้ผมรู้สึกชอบทัวร์ของทริปนี้มากๆนะเพราะว่าโรงแรมของเราเนี่ยอยู่ใกล้แหล่งช้อปปิ้งใกล้แหล่งท่องเที่ยวใกล้แหล่งกินขนาดนี้นะครับเรียกว่าอีกหลายวันเนี่ยเราได้ช้อปปิ้งกันเต็มๆแน่นอนเลยจะได้กลับโรงแรมไปนอนกันแล้วใช่ไหมครับยังครับเพื่อนๆครับโอ้โหครูกอล์ฟเขาลากผมเข้าไปในห้างดองกี้เนี่ยครับเธอบอกผมว่าขอไปซื้อของเล็กๆน้อยๆแป๊บเดียวค่ะที่รัก
ดูหน้าผมเด็ไม่ได้ไปไหนเลย ดองกี้มาชั่วโมงนึงแล้ว
<chuckles> เฮ้ยเพลินมากเนี่ยเพิ่งดูได้เสี้ยวเดียวเอง
ดองกี้มาชั่วโมงดองกี้ที่เมืองไทยก็มีนะ
อ่ะไป survey ก่อนปะ
เฮ้ย
เดี๋ยวค่อยหามุม
ไหนเล่าสิเกิดอะไรขึ้นนะ
อะไรที่เล็งที่ก๊อฟเล็งไว้ว่าก๊อฟจะต้องเอากลับไปให้ได้ ดองกี้มีประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ
ตลกมากเลย
ไม่ว่าจะเป็นครีมหมักผมวิตามินอะไรเอ่ย โอ้ยเครื่องสำอางอยู่ที่นี่ครบดีจบที่นี่เลย บอกเลยว่าอยู่ได้เป็นวันๆ ถ้าก๊อฟอยู่ที่นี่ โอ้โห เพลิน พูดเลย เพลินเพลิน
ถ้าเจอโซนของเล่นเมื่อไหร่นะทุกคน เดี๋ยวดูก่อน
ก๊อฟก็จะทำหน้านะ
ถ้าเจอโซนของเล่นเมื่อไหร่เนี่ยฉันจะลากยาวเป็นชั่วโมงบ้างดูซิจะทำหน้ายังไง
<giggles> อย่ามาพูดเหมือนเครียดแค้น
เฮ้ยมีรองเท้าด้วย
เออ
อ่าโอ้
โอ้
อ่ามีไนกุ้งไนกี้จอแดนเนาะ
สวยนะเนี่ยคู่นี้ ชั้นที่สองมีพวกนี่ด้วยนะเพื่อนๆแบรนด์เนม
ตู้แบรนด์เนมตู้กระเป๋าแบรนด์เนมนะมีทั้งกุชชี่พาด้ามีหลุยด้วยนะฮะ
เออ
ราคาถูกกว่าไทยไหม เอาเป็นว่าถูกกว่าช็อปแล้วกันนะโอเคครับก็โอเคแต่ถ้าซื้อร้าน ซื้อร้านใครนะถ้าซื้อร้านใครนะ
แบรนด์เนม by ชิวจ้า
ถูกกว่าไหม
ถูกกว่าแน่นอน
ถูกกว่าแน่นอนนะ
เพจกระเป๋าแบรนด์เนม by ชิวจ้าครับ เป็นเพจเล็กๆ ขายกระเป๋าแบรนด์เนมเสื้อผ้ารองเท้านาฬิกาต่างๆนะครับทุกคนถือเป็นท่อน้ำเลี้ยงหลักที่ทำให้ทุกวันนี้นะครับเรามีเงินแล้วก็มีปัจจัยออกเที่ยวทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับพวกเราไลฟ์สดทุกวันนะครับตอนหนึ่งทุ่มครึ่งเวลาที่พวกเราไม่ได้ออกทริปไปเที่ยวไหนนะเพื่อนๆพี่ๆก็แวะเข้ามาทักทายพวกเราเวลาไลฟ์สดได้เสมอเลยนะครับหรือจะมาอุดหนุนพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจและสนับสนุนการเดินทางของพวกเราพวกเราก็จะขอบคุณมากๆนะครับชื่อเพจก็ตามข้อความนี้เลยนะครับทุกคนเพื่อนก็ลองไปค้นหาในแพลตฟอร์มสีฟ้าได้เลยนะฮะ
มาซื้อร้านแบรนด์เนม by ชิวจ้าสิ
อ่าโอเคโอเคโอเคจะซื้อทำไมล่ะร้านแบรนด์เนมบาชิจ้าขโมยเอาก็ได้
<laughs> โอ้ย
<laughs>
นิสัย
อ่าอันนี้บาลองบาลองซิก้า
นี่ Versace จีนที่นี่ก็มี
เฟนดิก็มีนะจ๊ะหลุยอันนี้หลุยนะฮะ เพลินตากันไปนะฮะวอซาชงวอซาเช่ก็
ใช่เพลินเพลิน
มาด้วยนะจ๊ะ
เดินดองกี้กันอยู่ตรงนั้นนะเกือบสองชั่วโมงนะครับทุกคนที่ดองกี้เนี่ยของโคตรเยอะเลยฮะมี สามถึงสี่ ชั้นนะไม่ได้มีแค่สามชั้นนะเรียกว่ามีทุกอย่างจริงๆนะเดินที่นี่นะครับที่ดองกี้เนี่ยซัปโปโรเนี่ยผมนึกว่าผมเดินอยู่ที่ห้างในไทยนะครับเพราะว่าเจอคนไทยเยอะมากพูดภาษาไทยกันเยอะมากเลยนะเป็นที่ยอดฮิตจริงนะที่นี่หลังจากนั้นเนี่ยพวกเราก็เดินกลับที่พักกันนะครับวันนี้เนี่ยเป็นวันแรกนะครับที่เราเที่ยวกันนะเรียกว่าเที่ยวกันแบบจุกๆเลยนะนี่แค่วันแรกเท่านั้นเองนะครับทุกคนพอเรากลับมาโรงแรมเนี่ยก็มาเปิดเค้กจากร้านเลอเตาที่เราซื้อมันเมื่อบ่ายนะครับมากินกันอร่อยสมคำล่ำลือจริงๆนะครับเค้กเลอเตาจากนั้นเนี่ยก็ได้เวลานอนพักผ่อนกันสักทีครับทุกคน
ร่างพังครับวันนี้นะครับทุกคนฮะแปะแผ่นรองนอนแผ่นกันปวดกันเต็มขาไปหมดครับผมงานนี้นะฮะเห็นเขาบอกว่าดีก็ซื้อฮะเป็น
ก็ลอง เดี๋ยวเราจะมาบอกต่อว่าดีหรือไม่ดีนะ
ไปซื้อเหมามาจากดองกี้โอ้โหตายละหลายพันเลย
กระเป๋าเต็มแล้ว <laughs> ช้อปปิ้งกระเป๋าเต็มเลย
<laughs> เพิ่งเคย
แล้วพรุ่งนี้ต้องไปนี่อีกนะ เอาเลทช้อปปิ้งอีก
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้จ้ะ
ฝากร้านกระเป๋าด้วยนะคะ
อ่านั้นกระเป๋านะฮะ แบรนด์เนม by ชิวจ้า
ชิวจ้า
ครับนะ
ทริปนี้นะครับเรามากับผู้จัดทัวร์แล้วก็ดูแลโดยโฮสเทลชั้นนำอันดับต้นๆของประเทศอย่าง iTravel Center นะครับในทริปฮอกไกโดซัปโปโรโอตารุอาซาฮิกาวะหกวันสี่คืนรหัสทัวร์ของเราในวันนี้นะครับคือ เจ เอ็กซ์ เจ เจ็ด เจ็ดสิบสาม นะครับทุกคน ซึ่งถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปนี้ที่เราลงแล้วนะครับทัวร์เขาคงอาจจะเปลี่ยนเป็นทริปหน้าหนาวแล้วนะรหัสก็อาจจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับแต่การเที่ยวเนี่ยเขาก็ยังเหมือนเดิมนะครับทุกคนเพื่อนๆเนี่ยสามารถหาทัวร์ในรหัสใหม่ได้ที่ผมจะทิ้งไว้ให้นะครับด้วยการพิมพ์ Google แล้วก็รหัสทัวร์ได้ดังนี้นะครับหนึ่งก็คือ เจ เอ็กซ์ เจ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ Winter Snow Hokkaido Sapporo Otaru Asahikawa นะครับซึ่งทริปนี้เนี่ยก็จะมีซีฟู้ดบุฟเฟ่นันดะร้านดังนะครับเป็นเมนูปิ้งย่างแล้วก็ขาปูยอดฮิตแถมด้วยเนื้อวากิว เอ ห้า อีกต่างหากนะครับทุกคน สอง ก็คือ เจ เอ็กซ์ เจ หกสิบสอง นะครับ Winter Snow Hokkaido นะครับอันนี้ก็ ห้า วัน สาม คืนนะครับแล้วก็สามนะครับ เจ เอ็กซ์ เจ เจ็ดสิบหก Classic Snow Hokkaido อันนี้จะเป็น หก วัน สี่ คืนนะครับมีฮอกไกโดโทยะซัปโปโรโอตารุนะครับแล้วก็ยังมี เจ เอ็กซ์ เจ เจ็ดสิบเจ็ด เจ เอ็กซ์ เจ เจ็ดสิบแปด ซึ่ง สอง รหัสนี้นะครับจะเป็นเทศกาลหิมะที่ฮอกไกโดเลยนะครับแล้วก็มี เจ เอ็กซ์ เจ เจ็ดสิบเก้า อันนี้จะมีล่องเรือตัดน้ำแข็งด้วยนะ เจ เอ็กซ์ เจ แปดสิบ อันนี้มีตกปลาน้ำแข็งนะครับแล้วก็ เจ เอ็กซ์ เจ หนึ่งร้อยห้า นะครับทุกคนทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมีราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านั้นเองนะครับแต่ละทริปแต่ละทริปเนี่ยก็จะต่างกันไปในแต่ละเดือนนะครับช่วงปีใหม่เนี่ยก็อาจจะแพงขึ้นมาหน่อยนะครับยังไงเพื่อนๆก็ลองเอารหัสเหล่านี้ไปค้นดูนะว่าชอบโปรแกรมไหนนะครับ